ขั้นตอนแรกค่ะ แอลก็จะใส่น้ำมันไปหนึ่งขวดค่ะ น้ำมันพืชหนึ่งขวดค่ะ ใส่ลงไปเลย ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำมันพืชนี่ ใส่ลงไปค่ะหนึ่งขวด ต่อไปเราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ กับพรมน้ำมันเลย นี่ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เปิดแก๊สค่ะ เปิดแก๊สก็ใช้ไฟเบาๆนะคะ ไฟไฟอ่อน แล้วเราก็ค่อยๆคนค่ะ ค่อยๆคนไก่ให้มันเข้ากับน้ำมันค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไก่กำลังเริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราต้องหมั่นกราฟคนให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดกระทะใหม่ค่ะ เหลืองหอมแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่ได้นะคะ ต้องให้กรอบๆ ช่วงนี้อ่ะ ปล่อยทิ้งไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวใหม่ทันทีถ้าเกิดเราหยุดคนเนาะ หอมไหมน้องเฟิร์ม
หอมค่ะ
เหลืองแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันยังไม่ได้ที่เนาะต้องรอกรอบๆนี่แหละช่วงเวลานี่แหละค่ะ ทิ้งไม่ได้เลยค่ะ ห้ามพักมือเลยค่ะ เดี๋ยวมันไหม้ตูดนะคะ เริ่มใกล้ละพี่น้อง ใกล้จะเป็นสีเหลืองทองแล้วค่ะ กำลังเหลืองค่ะ เหลืองกำลังงาม เดี๋ยวเราก็ทอดอีกสักครู่นะคะ ให้มันเหลืองแบบกรอบๆหอมจริงพี่น้องเอ้ย อยากให้ได้กินเกินเนาะ หอมหอม ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ทีนี้แอลก็จะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเป็นอันเซตค่ะ กินกับข้าวเหนียวได้เลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมรอให้สะเด็ดน้ำมันเนาะค่ะ เราก็จะเอาไปเก็บไว้ ทำข้าวเหนียวไก่ฝอยจ้า รอชิมกันนะคะ เพื่อนๆลงแป้ง